สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่รัฐพาทุกคนมาชมวิวที่แหลมพันวานะคะ
นี่เขาเรียกดอกหางนกยูงหรือเปล่า กำลังบานสวยจ้ะ
สวยงาม มากๆงามเนาะ หางนกยูง ช่อโน้นช่อใหญ่เลย เนาะเนาะ ช่อใหญ่เลยสวยๆ อันนี้ตรงนี้จะเป็นแหลมพันวา ตรงนี้ก็เป็นจุด เที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเรานะคะ แหลมพันวาก็บรรยากาศดีมากสวยงาม นี่ถ่าย แม่รัฐถ่ายอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูดอกไม้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น ดอกอะไรแล้วอะทุกคน โอ้ยจับแล้วร่วงเลย ถ้าเป็นแถวบ้านๆเขาเรียกดอกลั่นทมใช่ไหม หอมกลิ่นหอมชื่นใจ แล้วก็อยู่ในบริเวณนี้แหละสวยงามมาก นี่มาดูดอกชบาโอ้ยงามงามสีแดงใช่ แดงสดมาก ว้าว สวยสวยสวยงาม บานเต็มต้นเลย บรรยากาศดีดีในนี้ ถ้ามาภูเก็ตอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่กันนะทุกคน สะพานท่าเทียบเรืออยู่ตรงโน้นโน้น โน้นนะ เดี๋ยวค่อยขี่รถเข้าไปดู บรรยากาศดีเสียงนกเสียงคลื่นเช้าเช้า คนก็จะมาช่วงเย็นกันส่วนมาก สุดยอดเลยเนาะ เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ช่องแม่รัตก็จะถ่ายทำ หลากหลายนะคะ เป็นช่องแม่รัตพาแซบแต่ก็จะมีทั้ง การออกกำลังกาย พาวิ่ง พาเที่ยวพาไป สถานที่ต่างๆ ที่เป็นจุดเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต การทำสวนผักตามที่ทุกคนได้เห็น เดี๋ยวทำกับข้าวบ้างอะไรแบบนี้ ดอกงามๆ แม่แล้วก็ขอบคุณขอบใจทุกคนทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามากดติดตามช่องแม่รัตพาแซบมากๆทำให้แม่รัตมี กำลังใจที่จะถ่ายทำต่อไปนะคะ แม่รัต
ว่าไอ้พวกเราเช็คมาเลย ว่าให้เช็คค่าคน ว่าเลยแต่ว่า เดี๋ยวจะพามาทางว่าเล่นบอกขวาเว้ย เดี๋ยวจะพามาเว้ย ไม่ได้เว้ยเรือเล็กๆเว้ย
แต่ว่าหัวมันตามรักกูมาไม่ตาม
แต่ถ้าว่าตามหลังได้ถ้าวิ่งตามหลังกันได้ไม่ได้ เราต้องทำระวังเลย ไม่รู้โอ้มุ่งกันหมาเนี่ยซึ่งกดเจ็บอยู่แล้วไอ้คุณบัตรลง ไม่มีโอ้ยไม่มีทางยังไงโว้ยกูเห็นแล้ว บอกว่ากูขี้มาจากทางข้าวต้มเลยผมกูเช็คกูออกจากร้านข้าวต้มตี1:05บอกมันนั้นชนตอนตี2:50บอกกูขี้มากูเข้าใจว่านายจับกูก็ใส่หมวกภูมิปัญญาแล้ว กะขี้ไปกะเล่หันเล่หมดไอ้อยู่ไอ้ลุงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นไอ้ลุงไม่รู้ว่าเป็นรถเครื่องรถเครื่องก็ไม่มี รถเครื่องมันก็ไม่มี ไอ้บุ้ยไม่มีไอ้บุ้ยไม่พาไปนู่นเร็วนะว่ามันไปรับ น้องไปอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
บอกกูออกจากร้านข้าวต้มแกไอ้